โทรศัพท์เจ้าเป็นหยังจังเอาไว้ในถุงสั่น
เอากับฝนตก
โอ้ยเจ้าว่าฝนใส่สิตกแดดเปรี้ยงๆอยู่
ฮัลโหล
ได้ยินเสียงบ่ล่ะไว้ในถุงบาด
ว่าจังไดยาย
โอ้โห
บ่แม่นอันนี้หนูหนู
เอาหนูคือหยังคือสิตัวใหญ่คักแท้บาด
จ้า
หนูหยังเนี่ย
จ้า
หนูหยังคือสิตัวใหญ่คักแท้
หนูพลุก จ้า ไปจักมือได้บัว
ป้าละเบิ่งตัวหนูผูกคือมันตัวใหญ่แท้
โอ้โอ้จ้าเดี๋ยวเออเดี๋ยวติชวนพ่อใหญ่ไปอยู่
อืม
จ้าไปจกสลากความมีสจกสลากความแม่นบ่ อาจักแล้วว่ามีจกสลากพร้อมสอยดาวพร้อม โอ้บ่จักเด้อบาดบวชผู้ใด โอ้จ้าจ้าจ้า ไปเก็บนอโจทย์บ่
เพิ่นว่างแล้ว
ติ
เอาใส่ถุงห่อไว้ดีแท้
อย่าฝนตก
มัดปากอย่างดีฝนใส่สิมาตกแดดป่ะนี่
เอาจะค่ะเขาหดน้ำแม่พง
เอาของโหน้ำ
เออ ไว้กันไว้ก่อน
เขาเขาหดบอลขี่รถมากัน
อันบ่
<laughs> อันนี้กันไว้ซื่อๆโอ้ยผมละแม่นอีหยังดังติ้งหลิงติ้งหลิงติ้งหลิงอยู่คือมีแต่ถุงยางบัดเดียวเบิ่งเอาโทรศัพท์อีหยังคือเดี๋ยวไปอยู่ในถุงยางซั่นนี่อันนี้หนูพุกพุ่นนะอันนั้นหนูหยังนั่น
กันไว้
ฮะ
หนูสิง
หนูซิ่ง <laughs> อันนี้สิแม่นหนูซิ่งเด้มันตัวน้อยอันนี้สิแม่นหนูพุกอีหลีแหละมันตัวใหญ่ <laughs> บัดนี้เอาใส่ในถุงแล้วเอาไปยัดไว้ในกระเป๋าอีกเอาไปในกระเป๋าซื่อๆก็สิบ่กันได้อยู่บ่
บ่แล้วมันบ่แม่น
อ๋อสงกรานต์อ่า
หนังแม่
ติ
เทศกาลเนาะ
อืม
โอ
ทองกระเป๋าทอง
้มันจะมีถุงอันนั้นของมันอยู่ดอกเว้ยถุงใส่โทรศัพท์แม่ที่เขาแขนแขนแขนข้อปึ๊บแล้วบัดนี้เขาเอาโทรศัพท์ไว้ในหันแม่เปียกก็เตปานใดก็ได้แม่
เอ้า
โอ้ก็บ่ได้
เอาบ่สิซื้อมาให้
เขามีอยู่เด้ที่เพิ่นเอาให้นะหารมื้อนะ
อยู่ได
ที่เพิ่นเอาให้นะหารน่ะแม่อันหนึง
ติ อยู่ไสล่ะวะเดี๋ยวโอ้ยสิหาให้เดี๋ยวสิหาให้ เอออยู่หลังรถแม่นอีหลีเดี๋ยวจะเอาให้โอ้ยแต่ว่าสิใส่ได้บ่บูดอก
ไปได้
โทรศัพท์แม่ใหญ่
อืมโทรศัพท์ใหญ่บ่บอกมาเบิ่งดู
คือเสียให้แน่
เสียอีหยัง
เสียเอาเหรียญสงกรานต์เด้
เอาสันใจใส่จังซี่ก็เล่นก็ได้ตัว
สิได้ดอกไหมอันอันสร้างสร้างนั่นไหม
เขาต้องไล่ดอก
อันที่มันเป็นสร้าง
เออ
เอาก็เอาต้องรูปสร้างที่จังสิเล่นได้
เออ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
<laughs> สิแกะออกมาเฮ็ดหยังเอามัดไว้จังซั่นละ
เอาก็ว่าสิเบิกเอาเอาบางพี่น้องมาให้เนาะ ร้อยเจ็ดสิบเก้าพะนะ